ทำดีเลย์ใหม่ของพัดลมไฟฟ้าเสร็จแล้วนะครับผมหลังจากวันนี้มันมีปัญหาอยู่เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับผม จะมาลองดูกันเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังดีกว่านะ เริ่มเล่นต้องเช็คเกียร์ก่อน ไม่ได้นะอันตรายต้องเช็คเกียร์ทุกครั้ง อันนี้เห็นไหม พัดลมไฟฟ้าจะไม่ทำงานมันอยู่ตรงกลางนะผมอยู่ตรงกลาง ไอหน้าจอก็ไม่ขึ้นนะผม เดี๋ยวเราไปดูพัดลม กันว่าตัวไหนทำงานอยู่บ้าง ไม่ทำงานนะผมเห็นไหม ไม่ทำงานนะเอาเห็นไหมไม่ทำงานนะผมเห็นไหม เดี๋ยวเราไปเปิดระบบกัน ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆหน่อยเลยผม เอาลงมาด้านล่างนะผม ปุ๊บ อันนี้คือระบบปกติ แต่อุณหภูมิไม่ถึงพัดลมก็ยังไม่ทำงาน ไปดูว่าทำงานหรือยัง ยังนะผมเพราะว่าอุณหภูมิไม่ถึงนะผม เอาต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะทำงานนะผมสมมุติว่า เกจตัวนี้เสีย เกจในระบบเสีย เราสามารถ หาง ขึ้นบนได้ ให้มันทำงาน ตอนนี้ทำงานแล้วนะ แล้วเรา มาดูแอร์กัน เมื่อกี้มันไม่ทำงานใช่ไหมเราเปิดแอร์ เดี๋ยวพัดลมทำงานเลยนะครับผม เห็นไหม เห็นยัง นี่คือพัดลมทำงานแล้วนะ แล้วมาดูแอร์กันครับผม นี่แอร์ทำงานเลยนะผม เดี๋ยวสักครู่ถ้าเกิดคอมแอร์ตัดนะผมเดี๋ยวเรารอคอมแอร์ตัดแล้วพัดลมตัวนี้มันจะตัดนะผม รอสักครู่นะผม ให้ความเย็นมัน ถึงที่มันกำหนดนะผมเดี๋ยวสักครู่รอแป๊บนึงนะผม มันเพิ่งเปิดเดี๋ยวอาจจะช้าไปหน่อยนะผมเดี๋ยวรอดู ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก พัดลมแรงมากนะผมหยุดแล้วนะผมหยุดแล้วคอมแอร์หยุดแล้วมาดูพัดลมกัน เห็นไหมพัดลมหยุดแล้วนะผมนี่คือระบบของมันนะผม เป็นไงครับผม ช่วยให้แอร์เย็นเร็วขึ้นในขณะที่ ฉ่ำมากนะผมเห็นไหมฉ่ำมากนะผม ฉ่ำมากนะ แต่เดี๋ยวเราปรับเป็น ด้านล่างลองดูว่าอุณหภูมิถึงไหนแล้วเห็นไหมอุณหภูมิ